สวัสดีนะคะ รีวิว Western Shirt นะคะ รหัส Diamond Western Shirt นะคะ หนึ่งร้อย แอล บี เอส สี่สิบห้า กิโลค่ะพี่คะ สี่สิบห้า กิโลนะคะ เชิ้ตกระดุมมุกราคาถูก งานรวมแบรนด์นะคะ มีแขนสั้นแขนยาวปนกันแต่ สัดส่วนแขนสั้นจะน้อยกว่านะพี่นะ แขนยาวจะเยอะกว่าค่ะ ออกแบรนด์เยอะมี Dickies หลายตัวค่ะ Dickies เอช แอนด์ เอ็ม Old Navy Arizona Urban Guess นะคะ ออกยี่ห้อเยอะค่ะ ราคาถูกต้นทุนในกระสอบตกเฉลี่ยแค่ตัวละ สามสิบ กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เน้นขายง่ายขายไว พี่ๆคนไหนอยากดูคลิปรีวิวเต็มกระสอบรหัสนี้ พี่กดลิงก์ไลฟ์สดได้เลย หนูแปะลิงก์ไลฟ์สดไว้ให้พี่ดูนะคะ พี่สามารถกดลิงก์ไลฟ์สดได้เลยนะคะ พี่ดูงานได้เลย หนูไลฟ์สดเนี่ย อ่า ให้พี่ดูทุกตัวตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายในกระสอบเลยนะคะ งานสวยๆ Mossimo สีพื้นมีปนแต่น้อยค่ะพี่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลายสกอต แล้วก็แบบเป็นลายๆนะคะ จะ ออกเยอะกว่าค่ะ โคลัมเบียก็มีนะคะ โคลัมเบีย แล้วยี่ห้ออะไรอีกวะ ยี่ห้อออกเยอะพี่ งานถึงแม้จะเป็นแบบกระสอบราคาถูกนะคะ แต่พี่ดูคุณภาพของงานได้เลย สะอาด เสมือนใหม่ ไซส์ไม่มี oversize นะคะ Converse All Star ก็มานะ S M L เอ็กซ์ แอล ประมาณนี้พี่จ๋า Quiksilver ก็มานะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะตัวนี้ ได้ยี่ห้อเยอะนะคะ Chaps นะ Aeropostale Mossimo มีหมดจ้ะ มาทุกยี่ห้อนะคะ อาแปะดีกีตาร์ยังมีมาเลยนะ ดูดิ True Religion กระดุมมุกทุกตัวพี่จ๋า สี่สิบห้า กิโลนะคะ จำนวนเดี๋ยวหนูลงแจ้งเอาไว้ให้นะคะ ว่าออกกี่ตัวนะ Wrangler จ้ะ พี่ๆคนไหนอยากดูคลิปรีวิวเต็มพี่กดลิงก์ไลฟ์สดได้เลย เป็นคลิปรีวิวเต็มของกระสอบรหัสนี้ที่หนูตัดนะคะ บอกเลยว่าสวยทุกตัวพี่จ๋า สดใหม่ Mossimo Guess Aeropostale Dickies Dickies หลายตัว ดูไปเรื่อยๆ พี่จ๋ายกกันเมื่อยแขน โอ้โห ไซส์ดีมากค่ะ Dickies นะคะ ไซส์ดีมากพี่จ๋า Dickies อีกแล้วนะคะ หนูบอกแล้วว่า Dickies ออกเยอะ หลายตัวนะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ อืม Urban ยี่ห้อดีค่ะ ราคาถูก ต้นทุนตัวละ สามสิบ กว่าบาทพี่จ๋าในกระสอบนะคะ Old Navy ค่ะ เอฟ ไอ วาย เอ็น ไอ เอ็น ซี Rooster มีครบพี่ เจง มีงาน Made in ยู เอส เอ หลายตัวนะ
ฉัน เป็นแค่คนที่เดินผ่านมา เป็นแค่เพียงคนยอมสายตา ที่ตัวเธอไม่เคย
งานสวยๆ สีสดๆ สภาพดีค่ะพี่
คือตัวจริงที่เธอวาดไว้
ใครสนใจรหัสนี้นะ พี่แคปหน้าจอแล้วพี่ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไลน์หรือเพจ Facebook นะคะ หนูใส่รายละเอียดเอาไว้ให้ใต้โพสต์ด้านล่างนะคะพี่ขา สวยทุกตัวพี่จ๋าสวยทุกตัว อือหือนะ ตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายสวยทุกตัวจริงๆ สอบถามทางไลน์หรือเพจ Facebook ได้เลยพี่จ๋า สวัสดีค่ะ